พี่วัดก็อีกหนึ่งเรื่องค่ะน้องแมงปอน้องพู่กันเห็นว่าเดี๋ยวจะเอาน้องไปไลฟ์
พรุ่งนี้ถึงทุ่มตรงครับ เจอกันที่ช่องผมฮะ
อ่าหลายคนเขาบอกว่าเหมือนพี่วัดเองเหมือนแบบเอากระแสน้องไปไลฟ์ขายของ
หลายคนก็แบบ
ก็เออเอากระแสไหมเออเอาเอางานดีกว่า
อะฮะ
อืม
นะฮะเพราะว่า <coughs> น้องกำลังอ่ามีงานมีกระแสแล้วทำให้มีงาน
อืม
เราก็เลยอยากได้งานจากน้อง เราก็เป็นคนพูดตรงๆ
อืม
อือฮึ
อ่า
เพราะเราก็เป็นคนขายของ
อืม
อย่างกามินสมัยก่อนมีกระแสเราเราคอเข้ามาปั๊บแล้วมันมีงานเราก็เอางาน
อือฮึ
อืม
ครั้งนี้ก็เหมือนกันก็คิดว่าเชิญน้องไปเพราะอยากทำงาน
อืม
แต่เราเรามองข้ามกระแส
ครับผม
drama ไปเลยใช่ไหมครับ?
ก็ดราม่าผมก็แบบเบื่อๆนะอันนี้ตรงแล้วก็มีความรู้สึกว่า พรุ่งนี้เจอน้องเนี่ยคุยกับน้องแล้วเมื่อสักครู่ก็เทคไปหาน้องว่าเออเดี๋ยวคุยกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้มาถึงกี่โมงอะไรเงี้ยอยากจะให้ดูน้องในมิติอื่นมากกว่าน้องมานั่งเพื่อจะแบบให้แฟนคลับซื้อแต่ของอ่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ไม่อยากแจกเงิน
อ่า
อือฮึ
ไม่อยากแจกรถไม่อยากแจกบ้านไม่อยากแจกอะไรเลยอยากให้เฉพาะค่าตัว
อ่า
อืม
แล้วก็ให้โอกาส ในสิ่งที่คนอื่นอาจจะหายากเดี๋ยวพรุ่งนี้จะหาโอกาสมาให้
อืม
แต่เป็นโอกาสในชีวิตเขา
ประมาณไหนครับ โอกาสที่เราจะมอบให้เขา
ก็ ก็ถามมาแล้วว่าเขาเขา เขาอยากได้อะไรในชีวิตเขาชอบร้องเพลงก็ถามว่าเขาเคยไปขึ้นรายการใหญ่ๆหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีเซอร์ไพรส์ว่าเออจะโทรหาเจ้าของรายการ ที่ ที่อยู่บนช่อง
อ๋อ
อ่าช่องช่องหนึ่ง
อ่า
อะฮะ
อ่า
ช่องช่องหนึ่งที่แบบเป็นช่องที่ดังแล้วเป็นรายการที่ดัง
อืม
อ๋อ
แล้วก็จะขออนุญาตเขาว่าเอออยากให้น้องไปร้องบนเวทีนั้นเลยอะไรเงี้ย
อ่าเหมือนพี่วัดอยากผลักดันเรื่องความสามารถมากกว่า
ผมว่า เอาเอาเอาความสามารถไปให้น้องคือโอเคน้องก็มาช่วยเราก็ขายของ
อืม
อือฮึ
เราก็ได้เงินแต่ถามว่าถ้าเราให้เงินน้องมันก็เหมือนเอาเอาปลาให้เขากิน
อืม อืม
แต่เราสอนให้เขาไปหาปลาดีกว่า
เหมือนจะต่ออาชีพให้เขา มีอะ
ใช่ก็คือผมว่านอกจากเงินแล้วว่าสิ่งที่คนให้ไม่ได้หรือคนอยากได้มากที่สุดก็คือโอกาส
อ่า
บางคนมีแต่เงินบางคนได้เงินไปแล้วก็ไม่รู้จะเก็บยังไงแ
อือฮึ
ค่ะ
ต่โอกาสเป็นสิ่งสำคัญแล้วผมว่า ทุกคนมีความใฝ่ฝันอย่างมิสแกรนด์ทุกคนเนี่ยที่มาประกวดแกรนด์ก็เขาก็คิดว่าเออถ้าเขาได้อยู่ในทีมเขาก็จะได้งานดีๆทำเขาจะได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
อืม อืม
ได้เล่นละครได้นู่นได้นี่อะครับ
ค่ะ
ผมว่าน้องพู่กันกับแมงปอก็ก็ moment นี้นะเพียง
อืม
อืม
แค่ว่าเขาคิดว่าทุกอย่างมันไกลเกินฝันเขาเขาไม่รู้จักใครเขาเป็นคน
อืม
นครสวรรค์ แล้วเขาก็ไม่รู้อะไรเลยเขาก็วนอยู่กับอินฟูสามสี่คน
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาเขาออกนอกวงล้อมนิดนึงครับผมครับผม
อ่า